Big Destination ร่วมกับ Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจจากประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับถนนเส้นนี้ยาวถึง 1.6 กิโลเมตรนะฮะ มาแล้ว เกลือ
ดีกันดีกัน
ไอศครีมจากเกลือหิมะฮะนี่เกลือ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ถนนแห่งการช้อปปิ้ง KOKUSAI DORI ประเทศญี่ปุ่น ถนน KOKUSAI DORI คือหนึ่งในถนนช้อปปิ้งที่ยาวที่สุดในโอกินาวาซึ่งมีความยาวประมาณ 2 กิโลเมตร ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีร้านค้ารวมตัวกันอยู่มากกว่า 300 ร้านค้า เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ทอดยาวผ่านใจกลางเมืองนาฮา ถนนแห่งนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากนักท่องเที่ยว โดยในแต่ละปีที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากกว่า 2.5 ล้านคน ซึ่งเป็นการสร้างรายได้มากถึงประมาณ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับถนนเส้นนี้ยาวถึง 1.6 กิโลเมตรนะฮะเป็นถนนช้อปปิ้งกลางเมืองคุณผู้ชมครับชื่อว่า KOKUSAI DORI คุณผู้ชมครับ
โคกุไซโดริ
แล้วก็มีตลาดแยกไปอีกเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมทางนี้ก็มีตลาดแยกเดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้ด้านในมีตลาดปลาซ่อนอยู่ครับนี่
ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่เมือง
เมืองหลวง
ชื่อว่า
นาฮา
นี่เดี๋ยวตลาดปลาปิดคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดินตรงเข้าไปนี่ฮะเชิญครับ
KOKUSAI DORI เป็นย่านช้อปปิ้งชื่อดังซึ่งจะทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของชาวโอกินาวาเพราะที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งใหญ่ที่รวบรวมเอาสิ่งต่างๆมากมายมาไว้รวมกันไม่ว่าจะเป็นอาหารของสดอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันรวมไปถึงห้างร้านต่างๆที่มีอยู่มากมายบนถนนแห่งนี้เปรียบเป็นดังสวรรค์ของนักช้อปปิ้งโดยเฉพาะนักชิมเพราะที่นี่จะมีร้านอาหารท้องถิ่นมากมายมาวางจำหน่ายครับซึ่งส่งผลให้ที่นี่คึกคักตลอดทั้งวันเลยทีเดียว
นี่ไงโอซึสึอิจิบะตลาดปลาไปทางนี้
มันประตูขาวๆไม่เห็นมีปลาเลย
นี่เขาปิดไว้ไม่ให้กลิ่นออกเข้าได้หลายทางคุณผู้ชมเชิญฮะ คุณผู้ชมครับมาตรงนี้ก็จะเจอหลายอย่างเลยทีเดียวที่
ยังเป็นอยู่เลย
หาทานยากที่สุดที่บ้านเรา
ปักเป้า
นี่เลยปักเป้าใช่เพราะเราต้องมีการระวังที่ดีนะการเอาเจ้าปักเป้ามาทานอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่มีต่อมพิษนะครับ
เรายังเห็นข่าว
ต้องมีใบอนุญาตการแล่ก่อนนะฮะนี่เขาแล่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราเห็นข่าวชาวประมงยังตายเลยอ่ะ
ครับ เนี่ยครบเลยคุณผู้ชมมีทั้งมัสแครบมีเจ้ากุ้งลายเสือนะฮะปลาทุกชนิดสีสันสวยงามเลยเดียว
ปู
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากทานปลาสดๆแล้วก็ที่บริเวณชั้น 2 ของที่นี่ก็มีร้านอาหารซีฟู้ดมากมายที่คุณผู้ชมยังสามารถแวะมาใช้บริการได้อีกด้วย เมื่อเราเดินถัดมาจากตลาดปลาอีกหน่อย เราก็ได้เจอกับร้านที่น่าสนใจอีกแล้วครับ ซึ่งภายในจะมีอะไรบ้าง เราเข้าไปดูพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่ภูมิใจนำเสนอจ้างก็ทายไม่ถูกหรอกว่าร้านนี้พามาทีเด็ดคืออะไร เพราะว่าเป็นร้านไม่กี่ร้านในโลกนี้ที่เอาเรื่องนี้มาขาย เป็นร้านที่ขายเกลือแล้วก็รวมเกลือมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยแล้วมีเกลือทุกชนิดเลยนี่ก็เป็นพวกทุกอย่างที่ใส่เกลือทั้งหมดเลยนะฮะครับเป็นเค้ก
เค้กเคิร์กอะไรพวกนี้
เกลือหมดโอ้โหแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์นอกจากรับประทานแล้วก็เป็นสปานะครับ
นี่ไงทุกอย่างเลย
ผู้ชมนี่เอาเกลือมาให้ลองครบเลยโห
แล้วทำข้าวปั้นได้เลย
มีไว้สำหรับทำหลายอย่างทีเดียวฮะนี่เป็นร้านที่รวบรวมเกลือจากทั่วทุกมุมโลกแล้วแบ่งประเภทการใช้งานนะฮะหลายอย่างทีเดียวใช้ตั้งแต่หัวนะฮะตั้งศีรษะยันตัวเรียบร้อยเลย
สำหรับภายในร้านแห่งนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเกลืออยู่เต็มไปหมดเลยล่ะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรพลาด นั่นก็คือไอศกรีมโรยเกลือ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากนักท่องเที่ยวเช่นกัน
มาแล้ว เกลือ นี่
ดีกันดีกัน
ไอศครีม
ดีกันดีกัน
จากเกลือหิมะฮะนี่เกลือ
อะไร
มี ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง ให้ใส่เกลือนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อ เค็ม แต่มันก็เก๋เลยนะเพราะว่ามันเค็มแล้วมันก็ไม่เลี่ยนมันก็แปลกเลยฮะมันไม่หวานไปทางเดียวอ่ะมันมีเค็มๆมันก็เข้าท่าชอบป้าย
ชอบไป
คุณผู้ชมลองฮะอร่อยมากเลยฮะ
หลังจากที่เราได้ลองชิมไอศกรีมอร่อยๆกันไปแล้ว ตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมออกมาเดินชมบรรยากาศในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่คึกคักที่สุดของย่านช้อปปิ้งแห่งนี้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมเดินเที่ยวกันจนแบบ ก็ต้องรีบมองหน้ากันไปก่อนเดี๋ยวจะจำหน้ากันไม่ได้เวลาเดินคนเยอะมากคุณผู้ชมครับนี่คือโอกินาวาช่วงค่ำๆนะครับถนนช้อปปิ้งที่ยาวถึง 1.6 กิโลเมตรวันนี้มาเดินช้อปปิ้งเนี่ยเดินโหตลาดนี่ทั่วเลยมีตั้งแต่ ของใช้ของฝากของกินนะฮะครบเครื่องเลยทีเดียวฮะ
คิดว่าท่านผู้ชมคงจะชอบมากๆสำหรับวันนี้
ครับ
เราจัดให้ท่านผู้ชมเต็มอิ่มเลย
โอ้โห